สวัสดีครับ วันนี้สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จะมาแนะนำการใช้งานระบบ อาร์ อาร์ ยู to Learn แอล เอ็ม เอส นะครับผม อันดับแรกนะครับ ให้นักศึกษาทำการเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ แล้วไปยังเว็บไซต์ แอล เอ็ม เอส ดอท อาร์ อาร์ ยู ครับ ดังตัวอย่างนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบนะครับ สิ่งที่นักศึกษาจะต้องทำการใช้งานนะครับ ก็คือการใส่ username และ password นะครับ ซึ่งเป็น username password ที่ใช้ในการใช้งานระบบอินเทอร์เน็ตของมหาวิทยาลัยนะครับ ดังตัวอย่างนี้นะครับ ทำการล็อกอินครับ ครั้งแรกที่นักศึกษาทำการใช้งานนะครับ ระบบจะให้นักศึกษาทำการอัปเดตข้อมูลนะครับ การใช้งานนะครับ โดยที่นักศึกษาจะต้องทำการกรอกนะครับ ในส่วนของคณะและสาขาวิชานะครับ ดังตัวอย่างนะครับ จากนั้นเมื่อทำการกรอกคณะและสาขาวิชานะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ นักศึกษาอย่ากรอกเป็นชื่อย่อนะครับของสาขาวิชาหรือชื่อย่อของคณะนะครับ ให้กรอกชื่อเต็มๆของคณะและสาขาวิชาครับ เมื่อกรอกเสร็จแล้วทำการคลิกที่อัปเดตข้อมูลส่วนตัวครับ เมื่อเข้าสู่หน้าส่วนของระบบนะครับ นักศึกษาจะเห็นว่าในระบบนั้นจะมีรายวิชาตัวอย่างเช่น ขณะนี้นักศึกษามีหนึ่งรายวิชาที่เรียนอยู่นะครับ และใช้งานอยู่ ถ้าไม่มีเลยนะครับ นักศึกษาสามารถจะดูในส่วนของรายวิชาทั้งหมดที่ระบบมีอยู่นะครับ โดยระบบนั้นจะแบ่งแยกเป็นรายคณะนะครับ นักศึกษาสามารถเลือกดูได้นะครับ ในรายคณะก็จะมีรายสาขาวิชานะครับ ในสาขาวิชาก็จะมีชื่ออาจารย์ผู้สอน ซึ่งนักศึกษาสามารถเข้าไปยังส่วนของชื่อของอาจารย์ผู้สอนที่นักศึกษาเรียนได้นะครับ กับส่วนที่สองนะครับ ซึ่งเป็นส่วนในการค้นหารายวิชา ในการที่นักศึกษาจะเรียนนะครับ นักศึกษาสามารถใส่ชื่อรายวิชาหรืออาจารย์ผู้สอนได้นะครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับผมผมจะใส่ชื่ออาจารย์ผู้สอนเข้าไปนะครับ อาจารย์สรรเสริญนะครับ และทำการเริ่มค้นหานะครับ สมมติว่านักศึกษาเทอมนี้นักศึกษาเรียนกับอาจารย์สรรเสริญนะครับ ในรายวิชาใดวิชาหนึ่ง นักศึกษาใส่ชื่ออาจารย์ผู้สอนไปแล้วนะครับ จะปรากฏรายวิชาของอาจารย์สรรเสริญขึ้นมานะครับ แต่จะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ นักศึกษาต้องสังเกตดีๆว่าบางครั้งชื่ออาจารย์เหมือนกันนะครับ แต่นามสกุลต่างกันนะครับ นักศึกษาสามารถดูได้ตรงข้างหลังนะครับ รายชื่อนะครับ อาจารย์ผู้สอนนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ จะมีอาจารย์สรรเสริญผาวันดี และอาจารย์สรรเสริญหุ่นแสนนะครับ ดรสรรเสริญหุ่นแสนนะครับ ดังนั้นนักศึกษาต้องดูว่า รายวิชาที่ในระบบการเรียนของนักศึกษานั้น ในระบบตารางนั้น ชื่ออาจารย์ผู้สอนชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับ จากนั้นรายวิชาดูด้วยนะครับว่ารายวิชาที่เรียนนั้นรายวิชาอะไรนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ ผมขอยกตัวอย่างรายวิชาสมมติว่านักศึกษาเรียนกับอาจารย์สรรเสริญผาวันดี ในรายวิชา ไอ ซี ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ การสร้างบทเรียนออนไลน์ นะครับ การเข้าใช้งานนะครับ นักศึกษาคลิกที่ชื่อรายวิชาได้เลยครับ จากนั้น จะนำมาสู่ในส่วนของการเข้าเรียนนะครับ ตรงนี้สำคัญมากครับ ถ้านักศึกษาเห็นว่าด้านหลังนะครับ ในรายวิชาเป็นรูปกุญแจนะครับ หมายความว่า นักศึกษาจะต้องได้รับรหัสผ่านในการเข้าเรียน จากอาจารย์ผู้สอนก่อนนะครับ เพื่อนำรหัสนั้นมาใส่ในช่องของ Enrollment Key นะครับ เมื่อใส่เสร็จนะครับ เมื่อใส่รหัสนะครับ นักศึกษาทำการคลิก Enrollment Key นะครับ ระบบก็จะนำเข้าสู่ระบบของการเรียนนะครับ แต่ถ้ารายวิชา ไม่มีรหัสนะครับ นักศึกษาสามารถเข้าเรียนได้เลยครับผม